ขอบคุณพระเจ้าที่เราทั้งหลายมีชีวิตอยู่ มีโอกาสในการที่จะนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกันครั้งพี่น้อง ก่อนที่จะเข้าสู่ในพระคำของพระเจ้าเช้าวันนี้ ก็อยากจะ นำพี่น้องเกี่ยวกับคำถามธรรมดา ที่ทำให้ที่ทำพังทั้งชีวิต ตอนที่สามตอนสุดท้ายนะครับ ในพระคำของพระเจ้าได้กล่าวว่า ผู้ที่ขยิบตาก็ก่อความยุ่งยากแต่คนที่พูดโง่ๆจะถึงความพินาศ อย่าให้ตาของเราขยิบหรือปากของเราขยับ แล้วนำความยุ่งยากมาให้แก่ผู้อื่น เพราะในบั้นปลายมันอาจจะนำความพินาศมาสู่ ตัวเขาและตัวเราเอง น้อง ก็เหมือนในขณะนี้นะครับที่ ผู้นำประเทศของเรา ได้กล่าวบางสิ่งบางอย่างออกไปแต่ความลับไม่มีในโลกพี่น้องนั่นแหละครับ ก็เลยเกิดความยุ่งยากไปหมด พี่เบสธีรวัฒน์ วิไลรัตน์นะครับได้เขียนเรื่องนี้ พ่อคนหนึ่งกับความเงียบของลูกชาย โดยเล่าว่า พ่อแก่แล้ว แต่ยัง แข็งแรงอยู่บ้านเงียบๆคนเดียวพี่น้องทำกับข้าวง่ายๆทุกวันทานเองนะครับ บางวันก็นั่งมองรูปเก่าของลูกชายด้วยรอยยิ้ม เพื่อนบ้านถามขึ้นว่า ลูกชายไม่มาเยี่ยม เลยหรือ ยุ่งอะไรนักหนา พ่อหัวเราะแห้งๆแล้วตอบว่า เขายุ่งกับงานนะครับ แต่หลังจากนั้นพี่น้อง เขานั่งอยู่ในครัว นานผิดปกติ มองดูโทรศัพท์นิ่งๆ เหมือนรอเสียงจากลูกที่ไม่ได้มา ใจเขาเริ่มกระวนกระวาย ความเข้าใจกลายเป็นความน้อยใจ ความสงบกลายเป็นความเหงา จากรอยยิ้มกลายเป็นรอยน้ำตา ทั้งหมด เริ่มมาจาก คำถามที่เหมือนห่วงแต่หรือความไว้ใจจนพัง คำถามบางคำถามไม่ใช่ปัญหาเพราะมันแรง แต่เพราะมันเบาเกินไป จนไม่คิดก่อนพูด คำว่า ยังอยู่ที่เดิมหรือ ทำไมยังไม่มีบ้าน เขาไม่รักเธอจริงหรือเปล่า ลูกไม่มาเพราะอะไร คำถามพวกนี้ มันไม่ได้สร้างคำตอบแต่มันสร้างความ ร้าวรึกในใจคนฟัง บทเรียนจาก เรื่องเล่านี้คือ อย่าทำลายความสงบของคนอื่น ด้วยคำถามที่ ไม่ได้ ช่วยเขาดีขึ้น แต่ทำให้เขาสงสัยในชีวิตตัวเอง คำ แนะนำก็คือพี่น้อง จงเข้าไปในบ้านของคนอื่นเหมือนคนตาบอด และออกมา เหมือนคนเป็นใบ้ ไม่ใช่ทุกเรื่องเราต้องรู้ ไม่ใช่ทุกคำถามเราต้องพูด บางทีการเงียบ อาจคือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราให้แก่เขาได้ ดังนั้น อย่าทำลายชีวิตใครด้วยคำถามที่เราแค่อยากรู้หรือด้วยคำพูด ที่แค่ เราอยากพูด แต่ไม่ได้รับผิดชอบ หลังพูดจบ ดังนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เรารับผิดชอบต่อ ความคิดเห็นของเรา สอง ต่อข้อแนะนำของเรา ต่อคำปรึกษาของเราหรือ คำตอบของเรา ที่เราให้แก่ผู้อื่นไม่ว่า เขาต้องการหรือไม่ก็ตาม จงจำไว้ว่า อย่าพูดอะไรโง่ๆออกไป เพราะมันอาจจะทำให้ใครบางคนต้องตายเพราะคำพูดนั้น และบางทีคนที่ตายนั้นอาจจะเป็น ตัวเราเอง คนที่ หรือคนที่คุณหวังดีต่อเขาก็ได้ พี่น้องที่รัก หาก เราเคยพูดหรือกำลังพูดอะไรโง่ๆแบบนั้นอยู่ จงบอกกับตัวเองว่าหมดเวลาแล้ว และหยุดพูดหยุดโพสต์ เช่นนั้นในทันที เราทุกคนพี่น้องต่างมีลูกมีหลาน นะครับ ไม่ว่าคนหรือสัตว์ ที่อยู่ในบ้านเราพี่น้อง เมื่อเกิดมาแล้ว เราก็ มีความหวัง เมื่อลูกเราคลอดขึ้นมา คลอดออกมาเมื่อหลานเราคลอดออกมาครับหรือสัตว์ที่ เราเลี้ยงเกิดมาพี่น้อง เราก็อยากจะเห็นมีการพัฒนาเติบโตขึ้นใช่ไหมครับ เออลูกของเราไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายเราว่าโอ้ วันนี้เขาเป็นทารกวันนี้ให้น้ำให้นมให้อาหารนะครับที่เหมาะสมกับเขา และเราหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเติบโตขึ้น นะครับ ทั้งด้านร่างกายด้านสติปัญญา แล้วก็ สามารถที่จะช่วยการงานของคุณพ่อคุณแม่ได้หรือ เรามีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะช่วยตัวเองได้และเขาจะดูแลตนเองได้ ให้เรามาดูด้วยกันพี่น้องผู้เติบโตฝ่ายวิญญาณว่าผู้เติบโตฝ่ายวิญญาณเขามีลักษณะอย่างไร เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เราได้ชื่อว่า เราได้บังเกิดเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้อง เช่นเดียวกันเมื่อเราบังเกิดเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าก็เฝ้าดูชีวิตลูกของพระองค์ว่า วันหนึ่งลูกของพระองค์จะเติบโตจากวัยทารกสู่วัยเด็กและวัยเด็กสู่ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ครับ ในพระคำของพระเจ้าหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สิบเอ็ด ถึงข้อที่สิบสาม ครับพี่น้องเราอ่านด้วยกันเนาะในบนจอนะครับหนึ่งสองสาม
เมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก
ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็กใคร่ครวญหาเหตุผลอย่างเด็ก แต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ ข้าพเจ้าเลิกในการ เพราะอ้อบัดนี้เราเห็นฉลัวฉลัวเหมือนดู แต่เวลานั้น เห็นพระ เดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์ เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้า ดังนั้นตั้ง
คือความ
ความหวังความหวังใจ ความรัก แต่ความรักเป็นเหตุ ชีวิตคริสเตียนคือการเดินทาง จากความไม่สมบูรณ์ สู่ความสมบูรณ์ จากความเป็นเด็กสู่ความเป็นผู้ใหญ่และในที่สุด สิ่งที่สำคัญที่สุด คือความรัก ที่เรามีต่อพระเจ้าและต่อกันและกันเพราะความรักใหญ่ที่สุด และจะดำรงอยู่ตลอดไป ให้เรามาดูพี่น้องลักษณะผู้เติบโตฝ่ายวิญญาณ นะครับหนึ่ง ต้องมีการเปลี่ยนผ่านจากความเป็นเด็กสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ครับ ไม่มีพ่อแม่คนไหน ที่ ไม่อยากเห็นลูกหลานของตนเองที่คลอดออกมาแล้ว ไม่เจริญเติบโต อาจารย์เปาโลนะครับท่านเองได้ ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าแก่บรรดาพี่น้อง และมี พี่น้องที่รับเชื่อพี่น้อง ที่เมืองโครินธ์นะครับ หลังจากนั้นท่านก็ มีโอกาสได้ไปเยี่ยมเยียนพี่น้อง ก็หวังว่า เขาจะมีความเจริญเติบโตขึ้นในด้านฝ่ายวิญญาณ นะครับเขาคงจะเข้มแข็งขึ้นเติบโตขึ้น แต่รู้สึกว่าดูเหมือนท่านจะผิดหวัง นิดหน่อยในการที่ไป ดูพี่น้องที่นั่นเนาะ ลักษณะของผู้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณหนึ่ง ต้องมีการเปลี่ยนผ่านจากความเป็นเด็กสู่ความเป็นผู้ใหญ่ในข้อที่สิบเอ็ด ครับ อาจารย์เปาโลกล่าวว่าเมื่อข้าพเจ้า เป็นเด็กข้าพเจ้าก็พูดอย่างเด็กคิดอย่างเด็กหาเหตุผลอย่างเด็กแต่เมื่อข้าพเจ้าเป็นผู้ใหญ่ข้าพเจ้าก็เลิกอาการของเด็ก ลักษณะของเด็กฝ่ายวิญญาณพี่น้องก็คือพูดอย่างเด็ก พูดโดยขาด วุฒิภาวะ อาจพูดในสิ่งที่ไร้สาระหรือทำร้ายผู้อื่น คิดอย่างเด็ก คิดแบบเห็นแก่ตัว ขาดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ใคร่ควรหาเหตุผลอย่างเด็ก ใช้ ทางกะง่ายๆไม่สามารถเข้าใจความซับซ้อนของ ความจริงฝ่ายวิญญาณ แต่เมื่อเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่น้อง เราต้องเลิกอาการเด็กเสีย นี่ไม่ใช่แค่การเลิกนิสัยบางอย่าง แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งความคิดชีวิตและความสัมพันธ์ กับพระเจ้าและคนอื่นๆด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ พี่น้องในคริสตจักรของเรานะครับ แต่ละท่านก็มีการเจริญ เติบโตขึ้นในด้านฝ่ายวิญญาณ สอง ลักษณะของผู้ที่เติบโตฝ่ายวิญญาณต้องพร้อมรับและเรียนรู้สู่ความสมบูรณ์ ในข้อที่สิบสอง อาจารย์เปาโลกล่าวว่าเพราะว่าเวลานี้เราเห็นฉลัวสลัว เหมือนดูในกระจกแต่เวลานั้นจะเห็นแบบหน้าต่อหน้า เวลานี้ข้าพเจ้า รู้เพียงบางส่วนแต่เวลานั้นข้าพเจ้ารู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าน้อง ความรู้ของเราในปัจจุบัน ว่าเหมือนมองผ่านกระจกเงา ที่เลือนลาง แต่ ในอนาคตเราจะเห็นพระเจ้าอย่างชัดเจน เราจะเห็นพระเจ้าอย่างชัดเจน เมื่อพระคริสต์เสด็จกลับมา เมื่อเราไปอยู่กับพระองค์เราจะรู้จักพระองค์อย่างสมบูรณ์เหมือนที่พระองค์รู้จักเราในตอนนี้ สาม ต้องมีสิ่งที่ คงอยู่ตลอดไป ใน ชีวิตของเรานั่นก็คือความเชื่อ ความหวังและความรักในข้อที่สิบสามน้อง และบัดนี้ ทั้งสามสิ่งนี้ดำรงอยู่คือความเชื่อความหวังและความรักแต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุด ในสามสิ่งนี้ ความเชื่อเป็นพื้นฐาน ของความสัมพันธ์ กับพระเจ้า แต่ในสวรรค์ ความเชื่อจะกลายเป็นการเห็นประจักษ์เพราะเราเห็นพระเจ้าอย่างชัดเจนในเวลานั้นพี่น้อง เราจะเห็นพระเจ้า หน้าต่อหน้าตาต่อตาครับ ความหวัง ช่วยให้เราอดทนในชีวิตปัจจุบันพี่น้อง แต่เมื่อสิ่งที่เราหวัง ไว้ บรรลุแล้วความหวังจะกลายเป็นความจริงนะครับตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของความหวังนะครับ เรายังอยู่ในช่วงของความหวัง แต่เมื่อเราไปอยู่กับพระเจ้าแล้วพี่น้อง ความหวังจะบรรลุเป็นความจริงในเวลานั้น ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความรักไม่มีวันสิ้นสุด ในเมื่อพระเจ้าทรงเป็นความรักพี่น้องและ เราจะอยู่กับพระองค์ตลอดไปความรัก จึงดำรงอยู่ชั่วนิรันดร์ดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าพี่น้องเพราะ พระเจ้ารักเราอย่างมากมาย นะครับ เพราะความรัก เราจึงสามารถ อภัยซึ่งกันและกันได้เพราะความรักเราจึงสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุขได้พี่น้อง ดังนั้นขอให้ ความรักของพระเจ้า ดำรงอยู่ในชีวิตของเรา ในการดำเนินชีวิตของเรา แต่ละวันนะครับขอพระเจ้าที่นำเรา ตอนนี้เรายังอยู่ในขบวนการของความเชื่อ ความหวังพี่น้องและความรัก มีวันหนึ่งที่ความ เชื่อของเราจะบรรลุผล ขอพระเจ้าที่จะนำเรา เนาะ ขอพระคำของพระเจ้าที่จะดำรงอยู่กับเราทั้งหลาย โอกาสนี้ เราจะอธิษฐานพี่น้อง ขอเรียนเชิญกับครอบครัวของนาสุนทรนาอัญชลีเพราะว่า ท่านมีปัญหาทางสุขภาพร่างกาย พี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าที่อาการเพิ่ง เป็นเมื่อตอนสร้างบ้านเสร็จ ถ้าว่าอาการกำเริบตอนที่ สร้างบ้านยังไม่เสร็จก็ยุ่งนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ภรรยาของท่านก็จะต้องรับการรักษานะครับแล้วก็ ตัว น้าสุนทรเองก็ มีอาการ เป็นภูมิแพ้พี่น้องแล้วก็หัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยนะครับโอกาสนี้เราจะอธิษฐานเพื่อ ครอบครัวของท่านขอพระเจ้าที่จะเมตตาเชิญทั้งสองนะเนาะพี่น้องผมเชื่อว่าพระเจ้าจะฟังคำอธิษฐานพี่น้องขอพระเจ้าที่จะนำนะครับพูดถึงเรื่องนี้พี่น้องผมลงคลิปเกี่ยวกับคำอธิษฐานนะครับ ไป นั้นมีพี่น้อง ที่ เขา ที่ผมส่งไปให้นะครับทั้งคนที่เชื่อพระเจ้าและไม่ได้เชื่อพระเจ้าเขาก็ฟังและเมื่อเขาได้ รับคำอธิษฐานพี่น้อง พระเจ้ารักษาเขาให้หายนะครับ และเขาเองได้ระลึกถึงครอบครัวผมทั้งๆที่ ถวายเงินมาให้ผมห้าพันนะครับพี่น้อง ว่าโอ้อาจารย์เราฟังคลิปของอาจารย์แล้วเรารู้สึกได้รับพระพรเป็นอย่างมากและพระเจ้าทำงานในชีวิตของเรานะครับเขาอยู่ที่ชลบุรีแล้วก็ ขอบคุณอาจารย์ แล้วก็ขอบัญชีของอาจารย์เรามีภาระของอาจารย์อยากถวายเงินให้ นะผมก็คิดว่าโอ้คงพันสองพันนั้น ส่งมาให้ห้าพัน ครับเราอธิษฐานเราเชื่อว่าไม่มีอะไรที่พระเจ้า ทำไม่ได้ขอพระเจ้ารักษา เพราะว่าท่านต้องการเป็นกำลังของพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาในเวลานี้ ข้าพระองค์ผู้รับใช้ของพระองค์เจ้าและบรรดาพี่น้อง คณะสัตยาและสมาชิกของคริสตจักรแสงประทีปอยู่ในพระวิหาร อยู่ต่อพระพักตร์ของพระองค์เจ้า ได้นำครอบครัวของนางสุนทร ของนางสุนทรและนางสุ ออกมาพระองค์เจ้าที่จะรับคำอธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเหลือท่านทั้งสอง ที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพร่างกาย นางชลีก็ต้อง จะต้องได้รับการบำบัดรักษาได้รับการผ่าตัด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรพระองค์เจ้านำสุขใหญ่ ยิ่งกว่านั้นขอระลึกถึงนางสุนทรพระองค์เจ้าที่มีอาการหอบหืด มีอาการภูมิแพ้ การกินนอนแทบไม่ได้ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา นำบัตรของท่านพระองค์เจ้า ขอพึ่งในพระคุณของพระองค์ขอพระเจ้าทรงนำพระองค์เจ้า อวยพร นำการรักษามาเหนือ สุขภาพของท่านด้วย เพราะท่านต้องการถวายพระเกียรติแด่พระองค์ต้องการนำครอบครัว ถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกับพี่น้องสมาชิกที่นี่ทุกคน ขอพระเจ้าทรงทรงนำพระองค์เจ้าในอาการหอบหืด การภูมิแพ้ของท่านและ หัวใจที่เต้นผิดจังหวะของท่านจะได้รับการบำบัดรักษา ขอพระเจ้าทรงเมตตาท่านทั้งสองด้วยขอพึ่งในพระคุณของพระองค์ขอพระองค์จิตอธิษฐานอวยพร ท่านทั้งสอง และขอรับการรักษาแต่บัดนี้ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า